เมื่ออนาถบิณฑิกเศรษฐี สร้างเชตวนารามเสร็จแล้ว ได้ส่งทูตไปทูลอาราธนาพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ให้เสด็จมานครสาวัตถี ขณะนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์ พระตถาคตเจ้าเสด็จออกจากนครราชคฤห์ ไปยังเมืองเวสาลี ประทับอยู่ณเวสาลีพอสมควรแล้วเสด็จดำเนินมุ่งพระพักตร์สู่สาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศล ครั้งนั้น ศิษย์ของพระฉัพพัคคีรีบเดินทางไปก่อนคณะสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ไปจองเสนาสนะกับที่นอนไว้ว่าที่นี้สำหรับอุปัชฌายะของพวกเรา ที่นี้สำหรับอาจารย์ของพวกเรา ที่นี้สำหรับพวกเรา ฝ่ายพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรไปทีหลังหลังกว่าคณะสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ท่านหาเสนาสนะที่พักไม่ได้เพราะเขาจองกันไว้หมดแล้ว จึงไปนั่งอยู่ณโคนไม้แห่งหนึ่งไม่ไกลจากที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้านัก ยังราตรีให้ล่วงไปด้วยการนั่งบ้างเดินจงกรมบ้าง เวลาใกล้รุ่งพระศาสดาเสด็จออกจากที่ประทับ ทรงกระแอมเบาๆ พระสารีบุตรก็กระแอมเบาๆตอบ ตรัสถามว่า ใครอยู่ที่นั่น ข้าพระองค์สารีบุตรพระเจ้าข้า พระศาสดาเสด็จเข้ามาใกล้ตรัสถามอีกว่า มาทำอะไรอยู่ที่นี่เวลานี้ พระสารีบุตรกราบทูลว่ามาทีหลังหาที่พักไม่ได้จึงมาพักณโคนไม้นี้ พระศากยมุนีทรงทราบเรื่องแล้วทรงสลดพระทัยว่า บัดนี้เรายังมีชีวิตอยู่ภิกษุทั้งหลายยังขาดความเคารพยำเกรงกันถึงขนาดนี้ ต่อไปภายหน้าเมื่อเรานิพพานแล้วจักเป็นอย่างไร เช้าวันนั้นรับสั่งให้ประชุมพระสงฆ์ในเชตวนาราม ทรงสอบถามเรื่องราวได้ความจริงแล้ว ทรงติเตียนพวกภิกษุฉัพพัคคีเป็นอันมาก แล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเช่นไรควรได้เสนาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศ ภิกษุทั้งหลายทูลตอบกันไปต่างๆเช่น บางพวกว่า ภิกษุผู้บวชจากตระกูลกษัตริย์ควรได้ บางพวกว่าผู้บวชจากตระกูลพราหมณ์ควรได้ บางพวกว่า ภิกษุผู้ทรงจำพระสูตรควรได้ บางพวกว่าผู้ได้ปฐมฌานควรได้ บางพวกว่าผู้เป็นโสดาบันควรได้ บางพวกว่าผู้เป็นพระอรหันต์ควรได้ พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเหล่านั้นไม่ควรเอามาถือเป็นประมาณหรือหลักการตัดสิน ภิกษุทั้งหลายในศาสนานี้ควรทำความเคารพกันตามลำดับอาวุโส ผู้แก่พรรษาควรได้เสนาสนะ ข้าวน้ำอันเลิศก่อน อันนี้แหละเป็นประมาณเป็นหลักการตัดสินในศาสนานี้ ก็บัดนี้สารีบุตรเป็นอัครสาวก เป็นผู้หมุนธรรมจักรให้เป็นไปเช่นเดียวกับเรา เธอควรได้เสนาสนะเป็นที่สองรองจากเรา แต่เมื่อคืนนี้ปรากฏว่า สารีบุตรไม่ได้เสนาสนะเลยต้องอาศัยอยู่ที่โคนไม้ ดังนี้แล้วทรงแสดงเรื่องในอดีตว่า แม้สัตว์เดรัจฉานยังรู้จักเคารพกันตามลำดับอาวุโส ก็ไฉนเล่าเธอทั้งหลายผู้บวชแล้วในธรรมวินัยซึ่งเรากล่าวไว้ดีแล้ว จึงไม่เคารพยำเกรงกันเล่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตการลุกรับการอภิวาทการทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมการให้เสนาสนะอันเลิศข้าวน้ำอันเลิศแก่ภิกษุผู้แก่พรรษากว่าก่อน ภิกษุผู้อ่อนกว่าไม่ควรกีดกันเสนาสนะภิกษุผู้แก่กว่า ใครกีดกันเป็นอาบัติทุกกฎ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า บุคคลผู้ฉลาดในธรรมเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ย่อมได้รับสรรเสริญในปัจจุบันนี้ และสัมปรายภพของเขาก็เป็นสุคติ ดูเถิดท่านผู้เคารพในธรรมดูจริยาของพระสารีบุตรผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ยกเว้นพระศาสดา มิได้มีอหังการว่าเราเป็นอัครสาวก แต่เป็นผู้สันโดษและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เป็นเนืองนิด ดังได้กล่าวมาบ้างแล้วแต่หนหลัง ในการรับเสนาสนะของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาว่าที่อยู่อาศัยย่อมป้องกันหนาวร้อนสัตว์ร้ายเช่นงูยุง และป้องกันฝนในฤดูฝน นอกจากนี้ยังป้องกันลมแดดได้อีกด้วย การถวายวิหารทานแก่สงฆ์เพื่อให้ท่านได้หลีกเร้นอยู่เพื่อความสุขเพื่อการเพ่งพิจารณาเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงนั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นทานอันเลิศ ด้วยเหตุนี้ผู้ฉลาดเล็งเห็นประโยชน์อยู่พึงสร้างที่อยู่อันรื่นรมเพื่อภิกษุผู้เป็นพหูสูตรจักได้อยู่อาศัย อันหนึ่ง พึงมีใจเลื่อมใสถวายข้าวน้ำผ้าและเครื่องใช้อื่นๆอันสมควรแก่สมณะบริโภคแก่ภิกษุผู้มีความซื่อตรง พวกเธอได้รับอุปการะอย่างนี้แล้วย่อมแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวงแก่เขา เขารู้ทั่วถึงธรรมนั้นแล้วจักเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปรินิพพาน นอกจากอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วพระสารีบุตรยังเป็นผู้มีความอดทนและให้อภัยแก่ผู้ประทุษร้ายดังเรื่องต่อไปนี้ คราวหนึ่งเมื่อพระบรมศาสดาประทับณเชตวันวิหาร พวกมนุษย์เป็นอันมากในที่แห่งหนึ่ง ได้พากันกล่าวสรรเสริญคุณของสารีบุตรเถระว่า พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นผู้มีคุณน่าอัศจรรย์ ประกอบด้วยกำลังคือความอดทน เมื่อใครๆด่าก็ตามประหารท่านก็ตาม ความโกรธหาเกิดขึ้นแก่ท่านไม่ คราวนั้นมีพระมิจฉาทิฏฐิคนหนึ่งกล่าวแย้งว่าที่ว่าพระสารีบุตรไม่โกรธนั้นเห็นจะเป็นเพราะไม่มีใครยุให้โกรธกระมัง ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพราหมณ์ มหาชนปฏิเสธ ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าใคร่จะทดลองดู พราหมณ์ว่า ถ้าท่านปรารถนาก็จงทดลองดูเถิด มหาชนท้า พราหมณ์นั้นมีความประสงค์จะทดลองคุณของพระเถระ เช้าวันหนึ่งเห็นพระเถระสารีบุตรเดินเข้าไปรับภิกษาในละแวกบ้าน จึงเดินตามไปข้างหลัง เมื่อได้โอกาสก็ตีกลางหลังของท่านด้วยฝ่ามืออย่างแรง พระอัครสาวกมิได้เหลียวดูเลยคงเดินไปเรื่อยๆด้วยอาการสงบ เมื่อเป็นดังนั้นพราหมณ์ก็เกิดร้อนตัวขึ้นอย่างแรงคิดว่า โอ้พระผู้เป็นเจ้าสมบูรณ์ด้วยคุณคือขันติอย่างที่คนทั้งหลายเล่าลือจริง เขาหมอบลงที่แทบเท้าของพระเถระเรียนว่า ขอท่านจงกรุณาอภัยโทษให้กระผมด้วยเถิด อะไรกันพราหมณ์ พระเถระถาม กระผมประหารท่านด้วยต้องการจะทดลอง ช่างเถิดพราหมณ์ อาตมาอภัยให้ท่านแล้ว ถ้าท่านอภัยโทษให้กระผมแล้วก็ขอได้โปรดไปรับอาหารที่เรือนของกระผมเถิด ขอได้โปรดทรงบาตรมาเถิด พระสารีบุตรทรงบาตรให้ พราหมณ์พาท่านไปยังเรือนของตน อังคาดด้วยอาหารอันประณีต การที่พราหมณ์ลอบประหารพระสารีบุตรนั้นหาได้พ้นสายตาของมหาชนบางกลุ่มไปไม่ พวกเขาโกรธแค้นว่า พราหมณ์นั้นประหารพระผู้เป็นเจ้าของเราผู้หาโทษมิได้ เราควรจะต้องฆ่าพราหมณ์นั้นเสีย พวกเขาถือท่อนไม้และก้อนดินยืนซุ่มอยู่ที่บริเวณประตูบ้านของพราหมณ์ เมื่อฉันเสร็จแล้วพระเถระมอบบาตรไว้ในมือของพราหมณ์แล้วเดินลงมา พราหมณ์ถือบาตรตาม พวกมนุษย์เห็นดังนั้นจึงเข้าไปเรียนท่านว่า ขอท่านรับบาตรแล้วให้พราหมณ์กลับเสียเถิด อะไรกันนี่อุบาสก พระสารีบุตรถาม พราหมณ์นี่มันประหารท่านพวกกระผมจักทำสิ่งที่มันควรได้รับตอบแทน นิ่งอยู่ครู่หนึ่งพระสารีบุตรจึงว่า พวกท่านถูกประหารหรืออาตมาถูกประหารเล่าอุบาสก ท่านเองถูกประหาร พราหมณ์นี่ประหารมาแล้วแต่เขาขออภัยโทษแล้วเรื่องแล้วไปแล้ว พวกท่านทั้งหลายกลับกันไปเสียเถิด ท่านให้มหาชนกลับและให้พราหมณ์กลับไปยังเรือนของตน ท่านเองไปยังเชตวันวิหาร ภิกษุทั้งหลายกล่าวยกโทษว่า อะไรกัน พระสารีบุตรถูกพราหมณ์ประหารแล้ว ยังไปนั่งฉันอาหารที่เรือนเขาอีก เมื่อเขาประหารพระเถระเช่นพระสารีบุตรได้ ต่อไปก็จะเที่ยวประหารภิกษุอื่นๆโดยไม่มีความละอายและความเกรงกลัว พระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภา ทรงทราบเรื่องที่ภิกษุสนทนากันแล้วตรัสว่า พราหมณ์ประหารพราหมณ์นั้นไม่มีแต่พราหมณ์คฤหัสถ์อาจประหารสมณะได้ อันหนึ่งความโกรธย่อมถูกทำลายไปด้วยอนาคามีมรรค ดังนี้แล้วตรัสต่อไปว่า พราหมณ์ไม่ควรประหารพราหมณ์ ไม่ควรจองเวรพราหมณ์ น่าติเตียนพราหมณ์ผู้ประหารพราหมณ์ด้วยกัน น่าติเตียนพราหมณ์ผู้จองเวรยิ่งกว่าพราหมณ์ผู้ประหารก่อน การกีดกันใจจากอารมณ์อันเป็นที่รักเป็นความประเสริฐไม่น้อย บุคคลที่สามารถกลับใจได้จากความคิดเบียดเบียนย่อมได้รับความสงบ พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายข้อว่าการกีดกันใจจากอารมณ์อันเป็นที่รักเป็นความประเสริฐไม่น้อยไว้ว่า ความเกิดขึ้นแห่งความโกรธซึ่งเป็นอารมณ์ที่รักแห่งใจของผู้มักโกรธ ถือเอาความว่าอารมณ์อันเป็นที่รักในที่นี้ท่านหมายเอาความโกรธการกีดกันความโกรธเกลียดได้คือไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นเป็นความประเสริฐไม่น้อย พระสารีบุตรเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์สัทธิวิหาริก และมนุษย์ผู้ปรารถนาบุญจนบางครั้งทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นแก่ภิกษุทั้งหลายคิดว่า ท่านยังมีความโลภ ดังเรื่องต่อไปนี้ คราวหนึ่งพระสารีบุตรอยู่จำพรรษาในชนบทแห่งหนึ่ง พร้อมด้วยภิกษุบริวารประมาณ500พวกมนุษย์เลื่อมใสในท่านได้เตรียมผ้าจำนำพรรษาไว้เป็นอันมาก เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว รีบเดินทางไปเฝ้าพระศาสดา โดยที่ยังไม่ได้รับผ้าจำนำพรรษา ท่านสั่งภิกษุทั้งหลายที่ยังอยู่ในอาวาสนั้นว่า ถ้าทายกนำผ้าจำนำพรรษามาถวายก็ขอให้รับไว้แล้วส่งไป หรือส่งข่าวไปจะให้ภิกษุมารับ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า จนถึงเวลานี้พระสารีบุตรคงยังมีตัณหาและความโลภอยู่เป็นแน่แท้ จึงได้สั่งภิกษุทั้งหลายไว้ว่า เมื่อพวกมนุษย์ถวายผ้าจำนำพรรษาให้ส่งผ้าจำนำพรรษาไปแก่สัทธิวิหาริกของตน หรือเก็บไว้แล้วส่งข่าวไป พระศาสดาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรไม่มีตัณหาไม่มีความโลภแล้ว เธอสั่งความไว้อย่างนั้นก็ด้วยคิดว่า พวกมนุษย์ผู้หวังบุญจะไม่เสื่อมจากบุญ และสัทธิวิหาริกของตนจะไม่เสื่อมจากลาภอันชอบธรรมซึ่งพวกตนควรจะได้ ความโลภในลาภหามีแก่สารีบุตรไม่ ภิกษุทั้งหลายตัณหาของผู้ใดไม่มีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ไม่มีความหวังพรากกิเลสได้แล้วเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ปราดาการกระทำของผู้ไม่มีกิเลสนั้นบางทีก็มีอาการคล้ายมีกิเลส ผู้มีภูมิจิตระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ทำนองเดียวกัน การกระทำของคนมีกิเลสบางคราวก็มีอาการเสมือนไม่มีกิเลสแต่ความจริงมี เรื่องนี้รู้ได้ยาก อีกคราวหนึ่งไปบิณฑบาตที่เรือนแห่งมารดา ในบ้านนาลกะ มารดาของท่านนิมนต์ให้นั่งแล้วอังคาดด้วยขาธนียโภชนียาหารแก่พระเถระ พรางด่าไปพรางว่า ท่านไม่ได้อาหารหรือน้ำข้าวที่เป็นเดน ก็สมควรจะกินน้ำข้าวที่ติดอยู่หลังกระบวยในเรือนของคนอื่น ท่านสละทรัพย์ตั้ง80โกฏออกบวช ทำให้เราฉิบหายเสียแล้วบัดนี้ท่านจงบริโภคเถิด นางได้ถวายอาหารแก่ภิกษุทั้งหลายที่มากับพระสารีบุตรและด่าไปพรางว่า บุตรของเราออกบวชไปเป็นคนรับใช้ของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายทำบุตรของเราให้เป็นคนรับใช้ของตนแล้วบัดนี้จงบริโภคเถิด พระสารีบุตรเถระและพระราหุลรับอาหารเรียบร้อยแล้วกลับไปยังเวรุวันวิหาร พระราหุลนำอาหารบิณฑบาตไปถวายพระศาสดา พระองค์ตรัสถามว่า วันนี้ไปบิณฑบาตที่ใด ไปที่บ้านคุณย่าพระเจ้าข้า ย่าได้พูดอย่างไรกับสารีบุตรอุปชายะของเธอบ้าง ย่าด่าท่านอุปชายะด้วยถ้อยคำที่รุนแรงมากพระเจ้าข้า แล้วอุปชายะของเธอพูดอะไรบ้าง ไม่พูดอะไรเลยพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงดุษณี ภิกษุทั้งหลายทราบเรื่องนั้นแล้วสนทนากันว่า ท่านทั้งหลายพระสารีบุตรเป็นผู้มีคุณน่าอัศจรรย์ แม้เมื่อมารดาด่าอยู่ด้วยถ้อยคำรุนแรงก็ไม่โกรธไม่พูดอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์ในความหมายของเราคือท่านผู้ไม่โกรธมีจิตดีมีศีลไม่มีตัณหาฝึกตนดีแล้วมีสรีระครั้งสุดท้าย สำหรับพระอัสสชิเถระนั้น พระสารีบุตรเคารพนับถืออย่างสม่ำเสมอมาตั้งแต่ได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิ บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ต่อมาภายหลังแม้ได้รับยกย่องเป็นพระเถระผู้ใหญ่ระดับอัครสาวกแล้วก็ตาม พระสารีบุตรก็ยังคงเคารพนับถือพระอัสสชิในฐานะอาจารย์อยู่นั่นเอง เคารพนับถือจนถึงกับว่าเมื่อทราบว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใด ก็ประคองอัญชลีไปทางทิศนั้นแล้วนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น ภิกษุทั้งหลายผู้ไม่ทราบเรื่องนี้ เห็นแต่เพียงอาการภายนอกก็พูดกันว่า พระสารีบุตรยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไหว้ทิศอยู่นั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้พระสารีบุตรเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า สารีบุตร ภิกษุทั้งหลายพูดกันว่าเธอยังนิยมการนอบไหว้ทิศอยู่หรือ พระสารีบุตรทูลว่าพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบว่าข้าพระองค์ไหว้ทิศหรือไม่ พระตถาคตเจ้าจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสารีบุตรหานอบน้อมทิศไม่ แต่เธอนอบน้อมอาจารย์ของตนคือพระอัสสชิเถระ พระสารีบุตรได้อาศัยอัสสชิฟังธรรมจากอัสสชิเป็นครั้งแรกแล้วได้บรรลุโสดาปัตติผล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยอาจารย์ใดแล้วได้รู้ธรรม เธอพึงนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพอยู่เสมอ เหมือนพราหมณ์ผู้มีปกติบูชาไฟนอบน้อมต่อไฟฉะนั้น ดูก่อนพราดา ปฏิปทาของพระธรรมเสนาบดีที่ปฏิบัติต่อคนทั้งหลายผู้เกี่ยวข้องกับตนในฐานะต่างๆนั้นน่าอัศจรรย์น่าเลื่อมใส เป็นไปเพื่อคุณความดีแก่ท่านผู้เลื่อมใสแล้วดำเนินตาม บุตรของนายช่างทองคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีมีรูปงาม บวชในสำนักของพระเถระ พระสารีบุตรคิดว่าคนหนุ่มมีราคะมากจึงบอกอสุภกรรมฐานให้เพื่อกำจัดราคะ แต่กรรมฐานนั้นไม่เป็นที่สบายแก่เธอเพราะฉะนั้นแม้ท่านจะพยายามทำกรรมฐานอยู่ในป่าถึง3 เดือนก็ไม่ได้คุณพิเศษอะไร แม้ใจแน่วแน่เป็นเอกัคคตาก็ไม่ได้ จึงกลับสู่สำนักของพระเถระอีก กราบเรียนให้ท่านทราบว่าทำกรรมฐานไม่ขึ้น พระเถระบอกอสุภกรรมฐานให้ดีขึ้นละเอียดขึ้นอีก แม้ในวาระที่สองภิกษุรูปนั้นก็ไม่อาจทำคุณวิเศษอะไรให้เกิดขึ้นได้ กลับมาบอกพระเถระอีก พระเถระบอกกรรมฐานอย่างเดิมให้อีก แต่เพิ่มเหตุเพิ่มอุปมาให้ละเอียดยิ่งขึ้น เมื่อนำกรรมฐานนั้นไปทำอยู่ชั่วระยะหนึ่งภิกษุนั้นกลับมาบอกพระเถระอีกว่า ไม่ได้ผล พระสารีบุตรเถระคิดว่า ภิกษุผู้ทำความเพียรย่อมทราบนิวรณ์มีความพอใจในกามเป็นต้น ที่มีในตนว่ามีที่ไม่มีในตนว่าไม่มี ก็ภิกษุนี้เป็นผู้ทำความเพียรมิใช่เป็นผู้ไม่ทำเป็นผู้ปฏิบัติมิใช่เป็นผู้ไม่ปฏิบัติ แต่เราไม่รู้อัธยาศัยของเธอ ภิกษุนั้นเป็นผู้อันพระพุทธเจ้าควรแนะนำ ชรอยพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะแนะนำเธอได้ ดังนี้แล้วในเวลาเย็น พาไปเฝ้าพระศาสดา ทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ ครั้งนั้นพระศาสดาทรงดำริว่าธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้บำเพ็ญบารมีมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว ย่อมมีอาสยานุสยญาณ คือญาณเป็นเครื่องรู้อัธยาศัยของปวงสัตว์ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงพิจารณาดูอัตภาพที่ล่วงมาแล้วของเธอ ทรงเห็นว่า ภิกษุนั้นเกิดในสกุลช่างทองมา500 ชาติ ชอบหลอมทองให้เป็นดอกไม้มีดอกบัวและดอกกนิกาเป็นต้น ดังนั้นอสุภปฏิกูลกรรมฐานจึงไม่เหมาะแก่อัธยาศัยของเธอ ทรงเห็นกรรมฐานอื่นอันเหมาะแก่อัธยาศัยของเธอแล้วตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีบุตร เธอให้ภิกษุนี้ลำบากมาเป็นเวลาถึง4 เดือน ด้วยบอกกรรมฐานไม่เหมาะแก่อัธยาศัยของเขา เธอไปก่อนเถิด เธอจักได้เห็นภิกษุนี้บรรลุพระอรหัตผลในไม่ช้า พระพุทธองค์ทรงเนรมิตดอกประทุมทอง ประมาณเท่าจักด้วยพระฤทธิ์ แล้วทรงทำให้เป็นเหมือนมีหยาดน้ำจากใบและก้านแล้วได้ประทานให้ภิกษุนั้น พร้อมตรัสว่า เอาเถิดภิกษุ จงถือเอาดอกปทุมนี้ไปวางไว้ที่กองทรายท้ายวิหาร นั่งขัดสมาธิแล้วบริกรรมว่า โลหิตกังโลหิตกัง สีแดงสีแดง เมื่อเธอรับดอกปทุมจากพระหัตถ์ของพระศาสดาเท่านั้น ใจก็เลื่อมใสและผ่องใส ได้ทำตามที่พระศาสดารับสั่ง นิวรณ์ทั้งหลายระงับไปในขณะนั้นเอง อุปจารฌานเกิดขึ้น ยังปฐมฌานให้เกิดขึ้นในลำดับแห่งอุปจารฌานนั้น ถึงความเป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับฌาน5 อย่าง คือชำนาญในการนึกในการเข้าในการออกในการตั้งอยู่และการพิจารณา นั่งอยู่ที่เดียวนั่นเอง บรรลุฌานทั้งหลายมีทุติยฌานเป็นต้น นั่งเล่นจตุตถฌานที่ชำนาญแล้วอยู่ พระศาสดาทรงทราบว่าฌานทั้งหลายเกิดแก่ภิกษุนั้นแล้ว ทรงพิจารณาต่อไปว่าเธอจักอาจเพิ่งยังคุณวิเศษให้เกิดขึ้นโดยลำพังตนเองหรือไม่หนอ ทรงทราบว่าเธอจักไม่อาจ แล้วทรงอธิษฐานว่าขอดอกปทุมนั้นจงเหี่ยวแห้งไป ดอกปทุมนั้นเหี่ยวแห้งมีสีดำเหมือนดอกปทุมที่ถูกขยี้ด้วยมือ ภิกษุนั้นออกจากฌานแล้วแลดูดอกปทุมเห็นอนิจจลักษณะว่า ทำไมหนอดอกปทุมจึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ เมื่ออนุปาทินกะสังขารคือสังขารที่ไม่มีใจคลอง ยังถูกความชราครอบงำอย่างนี้แล้วไม่ต้องกล่าวถึงอุปาทินกะสังขาร เมื่อท่านเห็นอนิจจลักษณะแล้วทุกขลักษณะ และอนัตตลักษณะก็เป็นอันเห็นด้วย ภพทั้งสามปรากฏแก่ท่านดุจไฟติดทั่วแล้ว และดุจซากศพอันบุคคลผูกไว้ที่คอ ขณะนั้นพวกเด็กลงสู่สระแห่งหนึ่งไม่ไกลจากที่ภิกษุนั้นนั่งอยู่นัก เด็ดดอกโกมุททั้งหลายแล้วกองไว้บนบก ภิกษุนั้นแลดูดอกโกมุททั้งบนบกและในน้ำ เห็นดอกโกมุทในน้ำสวยงามแต่ดอกโกมุทบนบกเหี่ยวแห้ง เธอเห็นอนิจจลักษณะและถึงความสลดใจว่า ชราย่อมกระทบอนุปาทินกะสังขารอย่างนี้ ทำไมเล่าจะไม่กระทบอุปาทินกะสังขารเล่า พระศาสดาทรงทราบว่าบัดนี้กรรมฐานปรากฏแก่ภิกษุนี้แล้ว ประทับนั่งในพระคันธกุฎีเปล่งพระรัศมีไป พระรัศมีนั้นกระทบหน้าภิกษุนั้น เธอพิจารณาอยู่ว่า อะไรหนอ พระศาสดาได้เป็นประหนึ่งว่าเสด็จมาประทับอยู่ตรงหน้า ท่านลุกขึ้นประคองอัญชลี ลำดับนั้นพระศาสดากำหนดอัธยาศัยของเธอแล้วตรัสว่า จงตัดหรือถอนความเยื่อใยของตน เหมือนบุคคลถอนหรือตัดดอกบัวในสาธการด้วยมือ จงพอกพูนทางแห่งความสงบ เพราะพระนิพพานพระสุคตก็ทรงแสดงไว้แล้ว เมื่อจบเทศนาภิกษุรูปนั้นได้บรรลุอรหัตผล ท่านพระสารีบุตรเถระถามนางเปรตตนหนึ่งว่าท่านเป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดสู้ผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ดูกระนางผู้สู้ผอมมีแต่ซี่โครง ท่านเป็นใครเล่ามายืนอยู่ในที่นี้ นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันเป็นเปรตเข้าถึงทุคติเกิดในยมโลกได้ทำกรรมอันชั่วไว้จึงไปจากมนุษยโลกสู่เปตโลก พระเถระถามว่าท่านทำกรรมชั่วอะไรด้วยกายวาจาใจเล่า ท่านไปจากมนุษยโลกนี้สู่เปตโลก เพราะวิบากแห่งกรรมอะไร นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ชนเหล่าใดเป็นบิดาก็ดีมารดาก็ดีหรือแม้เป็นญาติผู้มีจิตเลื่อมใสพึงชักชวนดิฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ชนผู้อนุเคราะห์แก่ดิฉันเช่นนั้นมิได้มี เพราะไม่ได้ทำกุศลกรรมมีทานเป็นต้น ดิฉันจึงเป็นเปรตเปลือยกายถูกความหิวและความกระหายเบียดเบียนเที่ยวไปเช่นนี้ตลอด500 ปี นี่เป็นผลแห่งบาปกรรมของดิฉัน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ดิฉันมีจิตเลื่อมใสจะขอไหว้ท่าน ข้าแต่ท่านผู้แกล้วกล้ามีอานุภาพมาก ขอท่านจงอนุเคราะห์แก่ดิฉันเถิด ขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจงอุทิศกุศลมาให้ดิฉันบ้าง ขอท่านจงเปลื้องดิฉันจากทุกขติด้วยเถิด ท่านพระสารีบุตรเถระผู้มีใจอนุเคราะห์ รับคำของนางเปรตนั้นแล้วจึงถวายข้าวคำหนึ่ง ผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่ง และน้ำดื่มขันหนึ่งแก่ภิกษุรูปหนึ่งแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้นางเปรตนั้น พอท่านพระสารีบุตรเถระอุทิศส่วนบุญให้ข้าวน้ำและเครื่องนุ่งห่มก็บังเกิดขึ้นทันที นี่เป็นผลแห่งทักษิณา ภายหลังนางเปรตนั้นมีร่างกายบริสุทธิ์นุ่งห่มผ้าอันสะอาด มีค่ามากยิ่งกว่าผ้าแคว้นกาสี มีวัฏฐาภรณ์อันวิจิตรงดงามเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรเถระ พระสารีบุตรเถระถามหญิงเปรตอีกตนหนึ่งว่า ดูกระนางเปรตผู้ผอมมีแต่ซี่โครง ท่านเป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดซูบผอมมีตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ท่านเป็นใครหรือมายืนอยู่ในที่นี้ นางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่าน ในชาติเหล่าอื่นดิฉันเข้าถึงเปรตวิสัยเพียบพร้อมไปด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วย่อมกินน้ำลายน้ำมูกเสมหะอันเขาถ่มทิ้งแล้ว และกินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาอยู่ที่เชิงตะกอน กินโลหิตของหญิงทั้งหลายที่คลอดบุตร และโลหิตแห่งบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือเท้าและศีรษะที่เป็นแผล กินเนื้อเอ็นและข้อมือข้อเท้าเป็นต้นของชายหญิง กินหนองและเลือดแห่งปศุสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัย นอนบนเตียงของผู้ตายซึ่งเขาทิ้งไว้ในป่าช้า ลูกเอ๋ยขอลูกจงให้ทานแล้วอุทิศส่วนบุญมาให้แม่บ้าง ไฉนหนอแม่จึงจะพ้นจากการกินหนองและเลือด ท่านพระสารีบุตรเถระผู้มีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคำของมารดาแล้วจึงปรึกษากับท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ ท่านพระอนุรุทธะ และท่านพระกัปปินะ แล้วให้สร้างกุฏิสี่หลังในทิศทั้งสี่ แล้วถวายกุฏิเหล่านั้นข้าวและน้ำแก่สงฆ์ อุทิศส่วนกุศลไปให้มารดา ในทันใดนั้นเองข้าวน้ำและผ้าก็บังเกิดเป็นวิบาก นี้เป็นผลแห่งทักษิณา ภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาด นุ่งห่มผ้าอันมีค่ายิ่งกว่าผ้าแคว้นกาสี ประดับด้วยวัฏฐาภรณ์อันวิจิตรเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ